มาครับ อยู่กับงานสบายๆอีกหนึ่งวันครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ แบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลิน ก็ ก็มาอยู่ วันที่สองครับ มาอยู่กับน้องใหม่ครับ อืม เริ่มดีแล้วครับ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับ ตอนเช้าๆเราก็ เอาน้ำ สาดตรงรังผึ้งนะครับ ดำปิดปีเลยครับ นะ ก็ ทำไปดูไปครับ เพราะว่าซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับ ซื้อต่อมาอีกทีนึงเพราะว่า มันยังไม่เข้า ยังไม่เข้ามือครับ ยังไม่รู้ใจกันครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็สองวันแล้วครับ ก็เริ่ม เข้าใจละเนาะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานก็ยังเป็นวันแรกครับ ก็รู้ๆแล้วครับ ก็มีเอ่อ น่าจะเป็นโซลินอยด์ครับ โซลินอยด์เตือนเอ่อน้ำมันความร้อนไฮดรอลิกนะครับ น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าเมื่อวานขึ้นครับ แล้วก็ โทรไป หาเอ่อ โทรไปหาพรรคพวกนะครับ ที่ว่าใช้ Komatsu เหมือนกันครับ เขาบอกมา เขาบอกมาว่าเออเป็นบ่อยครับ รถเขาก็เป็นบ่อยครับ โซลินอยด์พังนะครับ ตูดมีลายนิดหน่อยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ของแบบนี้ สีสเปรย์มีขายครับ ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ จัดมาก็ราคา ดีพอสมควรครับ ก็อย่างที่บอกครับ วันนี้น่าจะขึ้นหมื่นชั่วโมงแล้วครับ วันนี้นะ ประมาณก็อยู่ที่ เอ้ย เก้าพันหก หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ เก้าพันหก หรือ เก้าพันเก้า นี่แหละครับ ก็ไม่ได้ดูดีนะครับ แกะมา เก้าพัน กว่าชั่วโมงครับ แต่ไม่แน่ใจว่า เก้าพันเก้า หรือ เก้าพันหก ครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ เก้าพันหก นะครับ เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด หรือเปล่าครับ นี่ครับวันนี้ก็ควันควันก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ เมื่อวานควันครับ เมื่อวานนี้มีควันครับ วันนี้ก็เอาน้ำสาดรังพงรังผึ้งอะไรแล้วก็ เป่ากองนะครับ ไอออกเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็รถยังไม่เข้ามือครับ ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปอีกนานครับ ขนาดคนที่เราเอามาเป็นคู่ชีวิตก็ยังศึกษาดูใจนะครับ ไม่ใช่ว่า รักปุ๊บแต่งปั๊บไม่ใช่นะครับ ก็ ต้องดูกันยาวๆครับ มีแน่นอนครับที่นี่เลยมีแน่นอนคือแผ่นแท็กบางนะครับ สำหรับเจ้า Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดของเรานะ อันนี้พูดได้เต็มปากครับ เป็นของเราแน่นอนครับ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ก็ตอนเช้าๆก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะว่า ตักหินตักทรายนะครับ ให้ กับ ทางด้านช่าง ก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับงานสบายแล้วครับ นี่แหละครับ เราจะได้ ทำการ นะครับสุดสายเลยครับ ห้ากิโลนะครับ เป็นของเราหมดแล้วครับ <laughs> งานสบายสบาย สวดทรงองค์เอว ก็ถือว่าโอเคครับ ก็มีเยิ้มหัวสายนิดหน่อยครับ บ้างเป็นธรรมดานะครับ อืม อืม อืมไปแล้วครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะ เมื่อวานก็จากทำไปก็น้ำมันประมาณหกสิบลิตรครับ วัดกันแล้วครับ ลองวัดดูแล้วครับ ก็เริ่มงานเอ่อประมาณ โอ้เก้าโมงกว่ากับสิบโมงครับเมื่อวาน เพราะว่าเชื่อมปลายบุ้งกีนะครับ วันนี้นี่รู้เรื่องครับ วันนี้รู้เรื่องว่า ตอนนี้เวลา ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวขอปัดดูก่อน โอ้ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนะ เริ่มทำงานเก้าโมงครึ่งครับ เพราะว่าย้ายไปย้ายมาเนาะก็ ก็ถือว่าออกเช้าพอสมควรครับ ออกเช้านะครับ แต่ว่าไปตักหินตักทรายก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มตัวนี้ ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ค่อยๆทำไปครับ ขอหลบ ขอหลบครับ แดดร้อนครับ เมืองร้อนนะ นี่ โอ้ยแพ้อากาศเย็นครับ หนาวครับ สิบโมงแล้วยังต้องใส่เสื้อหนาวอยู่นะครับ หนาวจริงๆครับ ช่วงนี้ สวดทรงองค์เอว ยาวครับ ยาว อาร์มยาวมากเลยครับ จริง อาร์มเขายาว ยาวจริงยาวจังครับ ยาวไม่บรรยะบรรยังเลยครับ ก็ขึ้นเจ้าคุณปู่ เจ ซี เอ็ม ก็มีแขนโผล่ครับ ก็ได้ปลด อ่า สายฟงสายไฟนะครับ นี่ จริงแล้วล้าง ล้างให้สวยนะครับ ครับ ชมกันไปยาวๆครับ ไม่มีการตัดต่อครับ ในคันนี้มาเสริมทัพก็ถือว่าโอเคเลยครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับงานสบายๆไปก่อนครับ งานไม่ค่อยหนักครับ นู่นครับจะไปหนักอีกทีก็ เอ่อ อีกไม่กี่เดือนนะครับ แต่บุ้งกีนี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับ ข้อ ข้อดีของคันนี้นะครับ ก็เพราะว่า เอ่อ เขาเปลี่ยนบุ้งกีมานะครับ เล็กหน่อยไม่เป็นไรครับ บุ้งกีเป็น เอ่อ ของน่าจะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ดู ดูเล็กครับ มันไม่กว้างนะครับ ไม่ค่อยกว้าง แต่ว่า ได้ความแคบครับ แคบ แคบดีดีนะพี่น้องนะ ก็ มันไม่ค่อยต้านครับ รถจะทำงานเร็วขึ้นนะครับ ก็เห็นคอมเมนต์ในกลุ่มนะครับ เห็นคอมเมนต์ในกลุ่ม ก็ เขาบอกว่าไม่ค่อยมีแรงดึงนะครับ ขุดไม่ค่อยเข้านะ ก็เจอบุ้งกีเล็กเข้าไปก็ น่าจะไม่สะท้านครับ น่าจะไม่มีการสะท้าน เราก็ต้องทำใจด้วยนะครับ เพราะว่าเราซื้อมือสองมาเนาะ เราไม่ได้ซื้อ เราไม่ได้แกะมา ศูนย์ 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 ชั่วโมงนะ แกะมาแปดเก้าพันก็ ทำใจสบายๆครับ ก็ถ้าถือว่าไม่ได้ซ่อมอะไรมากมายก็โอเคนะครับ เพราะว่ารถมันจอดมาด้วยครับ ก็มี ไฮดรอลิกเยิ้มเป็นธรรมดาครับ แต่เอ่อถึงตอนเย็นๆมาก็เริ่มเบาบางแล้วครับ สงสัยซีลจะอยู่ตัวนะครับ ซีลน่าจะอยู่ตัวแล้วล่ะครับ มันมีแน่นอนครับ วันสองวันแรกนะครับ รถคันนี้ก็มาไกลครับ มาไกลนะ ส่วนคุณปู่เราก็ไปไกลพอสมควรครับ คุณปู่ของเราก็ เอาไปตีเทิร์นนะครับ ถือว่าเหมือนเหมือนตีเทิร์นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินดาวคันนี้ก็แล้วกันครับ แต่ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ ถ้ามีเงินหมุนต่ออีกสักนิดนึงก็คงจะไม่ขายครับ เสียดายครับ ถือว่าถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ เสียดายคุณปู่ ก็อยากเก็บไว้ครับ ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ มันจะแบ่งกันเป็นสองทีมนะ ที่ที่แรกที่พูดกันเนาะ จะแบ่งกันเป็นสองทีม แต่ ทีนี้ เกิดปัญหานิดหน่อยครับ เอาคันนี้มาก็ บานปลายนิดหน่อยนะครับ ก็มีบานปลายนิดหน่อย ส่งก็ไม่แรงครับ สำหรับคันนี้ เอ่อ ส่งอยู่ประมาณสองหมื่น กว่านะครับ เราไม่มีเงินไปจบสดหรอกครับ อยากได้อะไรเราก็ดาวดาวดาวนะครับ ก็งานก็มีตลอดครับ ก็เลยไม่ค่อย เครียดเท่าไหร่นะครับ จากนี้ไปจนถึง เอ่อ สิ้นเดือนนะ ก็โอเคโอเคสบายสบายครับ ก็จะอยู่จุดนี้อีกนานๆครับ อีกสี่ปีก็ คงสบายๆครับ น่าจะ น่าจะไหวครับ แต่ว่าก็ต้องหาเงินมาสำรองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า มันต้องมีปัญหาอะไรนิดหน่อยแน่นอนครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้แกะป้ายแดงเนาะ ขนาดแกะป้ายแดงก็ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ